ลุงมีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
ที่มันเหลือสามสิบปลาย
จากจากจำนวนเท่าไหร่ครับ
ก่อนนี่มันนักกะขาย ไว้ขายไปแต่น้อยแต่น้อย
อ๋อขายไปเรื่อย
ประเดี๋ยวนี้มันถูกเลยเลยไม่ได้ขาย
อืม การเลี้ยงวัวเนี่ยเอ่อ ต้องขับรถตามเลยเพราะฝูงมันเป็นฝูงใหญ่เนาะ เดินเดินตามไม่ทัน
เดินบ่ไหวแล้ว
<laughs> เริ่มปล่อยออกจากคอกกี่โมงครับ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงปลายเนี่ย
อ่าตอนตอนกลับนี่กี่โมงครับ
ตอนกลับนี่แบบสี่ตั้งแต่สี่โมงยันถึงหกโมงนะ
อ๋อสี่โมงนี่คือเริ่มต้นกลับ
อ่าเริ่มต้นไปกลับ
ไปถึงที่นู่นก็หกโมงพอดี
กินไปเรื่อยๆ
คอกควายคอกวัวเนี่ยที่อยู่นอกหมู่บ้านเนี่ยไม่กลัวโดนขโมยเหรอครับ
เมื่อก่อนมีกะเดี๋ยวนี้มีแล้ว วงจรปิดมันติดหมด
อ๋อ เพราะว่าผมเห็นผมมาตอนอาทิตย์ก่อนนะเห็น แปลกใจมากที่แบบคอกวัวคอกควายอยู่นอกหมู่บ้านแล้วแล้วอยู่ติดถนนด้วย
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีละ ไปแต่ใดหันหมดละ
อืม อันนี้เป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองหรือเปล่าครับหรือเป็น
พันธุ์พื้นเมืองผสมมัน
อ๋อ คุณตาเกิดทัน ช่วงที่ เอ่อดอยสะเก็ดสันทรายมีตำนานเรื่องของ เอ่อวัวต่างไหม ที่เป็นคาราวานสินค้าแบบบรรทุกสินค้าบนหลังวัว
มันผ่านมาได้แล้วเนาะ
เป็นทางผ่านใช่ไหมครับ
เป็นทางผ่านนะ
อ๋อ
มีไอ้มูที่เล่นหัวต่างนี่จะบะมี
อ๋อ
สายทางสันทราย ในเชียงใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ห้าสิบปลายอ่ะ โอเค
แล้วก็ทยอยขายเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เยอะขาย
อืม ในสันทรายเนี่ยมี มีตลาดบัวไหม
ไม่มีเออมีอยู่ในย่อยเหรอ
มี อยู่ตำบลอะไรครับ
อยู่ตำบลสันทรายน้อยเหรอ
ตำบลสันทรายน้อย แล้วก็จุดใหญ่ก็อยู่สันป่าตองใช่ไหมครับ อืม
เมื่อก่อนนี่แม่ย่อยเนี่ย จุดใหญ่
อืม
ที่สี่แยกนะ
ครับ ตอนนี้ก็ จุดใหญ่คือ ทุ่งฟ้าบด
อ่า
สันป่าตอง
แล้วก็นี่ก็มีนะแล้วพันบดเดียวนี่มันบักใครมีปอกก้าแล้วเพราะอย่างใดมันหูเขา
อืม
แต่ก่อนนะเขา ไปหันหมดอ่ะ
ครับ
งัวเป็นควายเป็นอย่าง ลงหมดอ่ะเป็นรถเป็นลาอย่าง
ครับ บุหรี่ขี้โยไหมครับคุณตา
ที่โย
โอ้โหย ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ครับ
ยุงมันเยอะ กลางมุ้งอ่ะ กลางมุ้งมาเนี่ย
อ๋อ
มันมีทุนกลางมุ้งมาน่ะ
จุดไฟทุกวันไหมครับ
ก็ หน้านี่ทุกวันอ่ะ
อ๋อช่วงหน้าฝนยุงมันชุมใช่ไหมครับ
ไม่มีทาง มันจะหนี
ขนาดคนก็ยังนี่เนาะ
ทน ยังไม่ทน เต็มขาเนี่ยหัว มีแต่เลือด เลือดวัวบ้าโทเยอะเลย ยุงมันกินอ่ะ เต็มท้องเต็มท้องเลยนะ
อืม
ต้องดูกลางคืน
นึกถึงเพลงเดือนเพ็ญของคาราวานเลยฮะ กองไฟสุมควายตามคอกนี่แบบนี้เลยเนาะ <laughs>
ตอนนั้นหน้าเหลือกเหลือก เหลือกเยอะ
ครับ เสียงเสียงกระดิ่งคอวัว สามารถแยกได้ว่าเจ้าของเป็นของใครวัวฝูงนี้เป็นของใคร
ใช่ ใช่
อ๋อ เสียงเสียงเสียงนี้เป็นของ
ของลุงไง
ของลุงใช่ไหมครับ
อ่ะ
อ๋อ เป็นไม้หรือเป็นเหล็กเป็นเหล็กใช่ไหม
เจ้าหนึ่งก็ไม่ได้
เป็นเหล็ก
เล็กนี่แหละเล็ก
อืม
แป๊บเนี่ยก็
ทำเองหมดเลย
ทำเอง
อ๋อ
เกียรทำก็ซื้อก็ได้
<laughs> ของลุงมีเท่าไหร่นะ
สิบสองตัว
สิบสองตัวอืม
ตัวเล็กแม่มัน แม่มีห้าหกตัว
ครับ มีควายด้วยปะ
ควายไม่มีของตานั่นมีควายกับบัว
อืม
บัวขึ้นบนเขาด้วยเจ้าดึง
อืม
แต่ควายไม่ขึ้นเลย อยู่ข้างล่าง
บุหรี่ขี้โยไหมครับ
<laughs>